เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆนะผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินพื้นที่หกไร่เลย เยอะมาก หกไร่เลยนะครับ แต่ขายยกแปลงเพียงแค่สองล้านบาทเท่านั้นเองครับ ติดถนนลาดยางด้วย พื้นที่เยอะทำเลดี ราคาถูกมากครับ บ้านพร้อมที่ดินหกไร่ติดลาดยางสองล้านกว่าบาท ไม่กว่าครับสองล้านถ้วนๆนะครับ ถนนดีครับ ถนนลาดยางสองเลนเดินทางสะดวก บรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวาย สุดชิลเลยนะครับบ้านยังสภาพดีเหมือนใหม่ ราคานี้คุ้มๆครับ ไม่ได้มีมาให้เลือกกันบ่อยๆครับ หน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยครับ ราคาไม่แพงยกแปลงสองล้านบาท สนใจไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย บรรยากาศโดยรอบก็เงียบสงบร่มรื่นเป็นธรรมชาติครับ นอกเขตบ้านยังมีต้นตาลต้นไม้เยอะ ชิวๆเลยเดียว แปลงนี้อยู่หนองกระทุ่มนะครับ หนองกระทุ่ม เดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กับวัดหนองหินแค่สี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ นัดดูบ้าน สายตรงถึงเจ้าของได้ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ